สบายดีท่านผู้ชมที่ว่ามาพบกัน มาพบกันเช่นเก่าเช่นเคยเนาะที่ว่าช่องอัมคาสตูดิโอ มื้อนี้ก็จะได้นำพาท่านผู้ชมไปรับชมท่งไร่ท่งนาเนาะ ถือว่าบัญญากาศท้องฟ้ามื้อนี้ก็เป็นใจแล้วก็เลยมาเลียบเบิ่งไร่เบิ่งนา อ่าถือว่าบ่มีแสงแดดเลยมื้อนี้เนาะ อืม ถือว่าโดนๆมาเห็นหน้าเทื่อนึงก็ อ่าเปลี่ยนรูปเลยเนาะเปลี่ยนรูป การเลยเนาะ ท่งนา ท่งไร่ท่งนาก็เขียวสดงดงาม เลี้ยวไปทางใดก็เขียวอุ้มทุ่มเนาะถือว่า อ่า ภาพธรรมชาติเนาะอ้อมข้างของพวกเราเนาะ เลี้ยวไปทางซ้ายเลี้ยวไปทางขวาเลี้ยวไปทางหน้าก็เขียวอุ้มทุ่มเนาะ อ่าจังแม่นธรรมชาติ แท้ๆเนาะ ไป บัดนี้เราไปติดตามเบิ่งเนาะ เลาะเลียบเบิ่งท่งนาเลยนำกันเนาะ อ่าท่งนาในมื้อนี้ เนาะเขียวสดงดงามเลย ท้องฟ้าก็บ่มีแสงแดดเลย เนาะไปทางพุ่นก็จะมีฝนเนาะเอ่อ พู้นแหละฝน ทางบ้านงิ้วบ้านดูเนาะ ตอนนี้ก็ ภาพธรรมชาติของท่งนา เนาะ นี่ก็จะเป็นไร่ตะกร้าเนาะ ที่ผ่านมาหั้นเนาะแต่ว่ามันก็ บ่ทันฟื้นตัวเนาะบ่ทันงอกงาม เบิ่ง ไปก็แตกต่างจากไร่อื่นเนาะ แต่เบิ่งไร่นี้ เนาะไร่นี้ก็ <coughs> จะเขียวเขียวขึ้นแล้วเนาะบางบ่อนก็เหลืองเนาะเนาะบ่อนนี้ก็จะเหลือง แล้วก็ไปทางกลางก็จะเป็นสีเหลืองเนาะ ถือว่ายังบ่ทันงามปานใด เออเดี๋ยวก็สิไปติดตามเบิ่ง พู้นแหละทางพู้นเนาะ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นนา ข้าพเจ้าเนาะที่ว่า เนื้อที่หั้นเนาะ อา เจ็ด เนาะยังบ่ทันฮอดสอง อา เทื่อ เนาะตอนนี้ก็มี นี่ก็แม่นนาของอัน เฒ่าแม่อุ่นเนาะโอ้ก็จะมี ยังมีห้อยอยู่เนาะ แต่ว่าข้าวกกข้าวก็ใหญ่ขึ้นแล้ว มันก็บ่สามารถกินได้เทื่อ ก็บ่สามารถกินได้โอ้ยังมีห้อยลายอยู่ เนาะฝนตกแด่เนาะ อืมไปติดตามเบิ่งนำกัน โอ้ เนาะ ฝนตกเนี่ยแถวนี้ถือว่าบ่อน น้ำตกนี่ ห้อยปากกว้างเฮ็ดไปหม ดเนาะ กินหมดเนี่ยแต่ก็มีหลายอยู่เขาเจ้าหว่านยาแล้วก็หอยก็จะตาย บางตัวก็จะฟื้นขึ้นมา เพราะว่ามันได้มุดหัวลงขี้ตมพวกนี้เนาะ จมอยู่ขี้ตมพวกนี้ ในช่วงที่ว่ามันยังบ่ทันมีน้ำนี่ มันจะบ่มอยู่ซ่อนอยู่ขี้อ่าดินพวกแหละเนาะ เวลาน้ำเข้ามาแล้วก็มันก็จะได้อ่าผุดตัวออกมาเนาะอ่าโผล่ตัวออกมาแล้วก็มาซอกกินเนาะ อาหารของมันหลักๆก็จะเป็นอันน่ะนี่แหละต้นข้าวเขานี่แหละเนาะข้าวเขานี่แหละคันเอาน้ำสไลด์เยอะมันก็จะกินเนาะ น้ำสไลด์นี้คันว่าน้ำท่วมยอดมันแล้วก็น้ำท่วมยอดแล้วมันก็จะกินตัวอ่อนมันได้เนาะ กัดตัวยอดมันได้ลงเนาะทางนี้เนาะอืมโอ้ตัวนี้ก็เป็นนาเพื่อนบ้านเนาะนาบ้านเดียวกันแล้วเนาะตัวนี้อ่าตัวนี้แหละนาข้าพเจ้าเนาะเมื่อกี้ก็ทางพ่อก็ได้เอายามาหว่านบ่แม่นยาเนาะปุ๋ยเนาะปุ๋ยมาหว่านเนาะโอ้บ่อนนี้ปลาวะมีปลาวะมีเอียนวะน่าจะแม่นปูหลายกว่าน้ำลอดพื้นเนาะมีหูเนาะถือว่าบ่สามารถเก็บน้ำได้แล้วนี่ตัวนี้ก็เป็นนายอนะจะเป็นแถวสังเกตเบิ่งจะเป็นแถวพู้นแหละยาวเหยียดพู้นแหละถึงเพิ่นลากไปตามแลวให้นาเนาะยาวเหยียดไปทางพู้นเลยเนาะเออนี่แหละปัจจุบันนี้ที่ว่ากำลังแตกตัวเนาะข้าวกำลังงอกงามอยู่ตัวนี้เป็นนายอดเนาะเออสังเกตเบิ่งแถวนี้จะซื้อจัดเลยเนาะแต่ว่างามอยู่งามงามแถวแถวนี้งามเลยแถวแถวไปมันเป็นรวงที่ว่าเราเอาอันของลากเนาะของลากมันมาลากลากไปตามแลวทางแลวให้นาลากไปตามให้ยาวเลยเด้อืมตัวนี้ให้นี้เนาะให้นี้ให้ปากเมืองเนาะเออให้ปากเมืองปัจจุบันนี้น้ำกำลังไหลเข้ามาเนาะอืมเน่เบิ่งไว้ห้อยนี่โอ้ห้อยนี่ถือว่ายังขึ้นมาเด้อห้อยนี่ยังมีห้อยไล่โอ้ยหูลงนี่หญ้าก็ติดอืมตัวนี้เขาจะกวดเป็นห้องพูดแล้วเนาะให้นี่เป็นให้นำเข้าเด้ลองไปเบิ่งเด้อนำเข้าทางหัวพู้นแหละ นี่อืม อันนี้เนาะโอ้ถือว่า มีเปลือกนอเนาะ กาบนอที่ว่าเขาเอา ทิ่มลงห้องน้ำเนาะ ห้องเมืองเนาะไล่เข้ามานี่เต็มแล้วเด้ อ๋อ เนาะเนาะเนาะ ไปบัดนี้กลับคืนไปเบิ่งพุ่นละ จะพาท่านผู้ชมพูดและเลาะเลียบเบิ่ง ภาพธรรมชาติท่งนาเนาะเนี่ยทางภูภาพ ป่าดงทางพุ่นเนาะ ก็จะมีฝนตกแล้วเนาะเรียบเรียบรอบอนนา ตามภูไปเลยเนาะฝนตก เนาะอืม ฝนตกฝนตก เรียบมันก่อน ไป นี่ก็จะเป็นภาพธรรมชาติเนาะ โอ้ถือว่าแคมขนาดก็ติบไล่พอสมควรทางขึ้นมาถึงนี้ก็จะ แม่นนาของ เจ้าอื่นเนาะ เห็นบ่สังเกตเบิ่งถ้าว่าบ่อนใดที่ว่า มีห้อยเนาะห้อยลายแล้วก็ น้ำข้างลายก็เฮ็ดให้ ห้อยกินหมดเนาะ ตัวนี้ถือว่าบ่มีน้ำเนาะน้ำแห้งเนาะ ทางนี้เนาะนาทางนาข้าพเจ้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีกเจ้าหนึ่งเนาะ อันนี้นาข้าพเจ้าแต่ว่า โอ้ติบลายติบลาย แต่ว่าหว่านยาหว่านก็บ่ทัน ถือว่าหญ้าติบ ขึ้นมาก่อน เบิ่งบัดนี้ลงไปนี่ดูมีทางลงบ่ มีทางลงบ่ โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้อันนี้เจ้าหนึ่งเนาะ เห็นบ่ ของเขาก็งาม เจ้านี้ก็งามหน้านี่ อ่าโอ้ยติบลายติบลาย พุ่น ขนาด บ่ทันยังติบหมดแล้ว โอ้ถือว่ายังเรื่องอยู่ หน้าให้นี่แหละว่าเรื่อง บ่บ่งามเนาะ แม่นบ่ หน้าเจ้านี่ถือว่าสังเกตเบิ่งแม่นหน้า หน้าอันโตตัวนี้แม่นอันซ่อมเนาะนี่หน้า ทางแคมนี่ซ่อมเนาะโตที่ว่าห้อยกินเนาะ กับเบิ่งที่ว่าโตเฮาลากนี่นะสังเกตเบิ่งต้นมันเนาะโอ้ยจะมี เห็นบ่ต้นนึงมันจะแตกลายเติบเด้คันว่า มันออกหมดเนาะนำกันเนี่ยโอ้ยก็แห้งแหละนี่นะ นี่ แตกมานี่แหละ นี่แหละหน้าลากนะมันจะแตกมานี่แหละ เห็นบ่ทางนี้ก็เห็นบ่ มันก็จะแตกออกแบบนี้ อืม โอ้ยังมาเจาะตรงนี้หมดซะนะ เย้ ยังมาเจาะน้ำจะนี่ซะนะ โอ้ น้ำลายแห้งๆได้แล้วว่า อ่าเนาะเนาะ เนาะ นี่ก็มาเบิ่ง หน้าลองเนาะ แต่ว่าตัวนี้ยังบ่ทันแม่นเทื่อเนาะหน้า ข้าพเจ้าเทื่อพู้นแหละอยู่ใต้พู้นแหละอยู่รองพู้น บ่อนที่ว่ามีคนย่าง พอข้าพเจ้าพู้นแหละไปเรียบ ก่อนนะเนาะ ตอนนี้กำลังสินำไปเนาะ เออ ถือว่าหน้านี่เขียวเขียวงามขนาด อืม พู้นแหละโอ้ยทง กว้างอยู่พู้นแหละเนาะ อ้อมรอบพู้นแหละที่ว่าเที่ยงนาโอ้ เดี๋ยวนี้ถือว่ามีฝนตกลงมาพุ่นแล้วเนาะ มีฝนตกลงมา อืม บันทึกภาพไปก่อน เก็บภาพ อ่าบัดนี้ไปต่อ อ๋อถือว่าห้อยกินหลายเนาะ เดี๋ยวนี้ห่างเฮิรน หน้าเขาเจ้าก็ห้อยกินคือกัน เนาะ แต่ก็ เห็นเขาเจ้ามาซ่อมหลายเทื่อ หลายที่อยู่เนาะ อืม เนี่ยตัวนี้มัน นา อ่าซึ่งกับนา พวกข้าพเจ้าเนาะตัวนี้เป็นนานาสูงเนาะแต่ว่ามัน รองเดียวกันเนาะแต่ว่าเป็นนา ที่ว่าขั้นกลางเนาะเนี่ยโอ้จะมีกระปูเนาะ นี่กระปูโอ้ย กระปูแลนพุ่นพุ่น พุ่น โอ้ห้อย ถือว่ามีห้อยลายเติบได้นี่นะ นะห้อย เห็นบ่ท่านผู้ชมห้อย อยู่หน้าเขาเจ้าก็มีคือกัน โอ้ยห้อยลายห้อยลาย นี่เบิ่งดู <laughs> ดำปี๊ดได้ห้อยน้อยกำลังใหญ่ เนาะบนที่ว่าน้ำทางน้ำเนาะทางนา บนทางนาที่ว่าเขาปล่อยน้ำลง หากันเนาะ นี่แหละ โอ้ฮานี่งามเด้นี่ ดูไข่ห้อย เอ้ยเนี่ยมีตัวแม่มันอยู่นี่นี่อ้าย มีแม่แล้วก็เออมันยังสุ่มเหล้ากันนะเนี่ย <laughs> มีแม่แล้วก็มีไข่เนี่ยมันขึ้นมาไข่ใส่ต้นข้าวโอ้นะ โอ้โถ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 ห้อยนี่ ไข่บักลาย อืม เออ น่านี่ หืม ตัวนี้มันทางนาเนาะโอ้ทางนาบักใหญ่ เห็นบ่ถือว่า บ่น้ำไหลลงนี่จะเป็น เวิ้งเลยเนาะ อืม เออฮอดแล้วอ่าจุดหมายแล้วนะ ข้าพเจ้าตอนนี้จะเป็นหลักไม้เนาะ ไม้แดนเนาะ เออตั้งนี่แหละให้นี่แหละในคันนาตัวนี้แหละลงไป เนาะขนาดตัวนี้ลงไปเนี่ยบอนนี้ที่ว่า ตำตำแล้วก็จะเฮ็ดให้ ห้อยเนาะ กิน เนาะ เถือมาซ่อมก็ ออกบ่พร้อมกันบ่งาม ตอนนี้นะฮะนี่ก็เป็นอีกหาหนึ่งไฮตะกะเนาะ ไฮตะกะพุ่นพอซ่อมเข้าอยู่พุ่น อืมเนี่ยไข่ห้อย เห็นบ่ไข่ห้อยนี่นะ เอ้ยเฮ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 ้ย ไข่นี่บ่หมดบ่เสียงไข่ห้อยนี่นะ ทายเอาดู พุ่น เอาบัดนี้ไปต่อ หืมห้อยยังมี โอ้ งอไปนี่ ห้อยนี่คือสิบ่มีแต่อยู่นี่เนาะ คือสิมีอยู่ทั่วประเทศพุ่นแหละห้อยนี่ ห้อยปากกว้างเนาะเนี่ยตอนนี้มันนาเราสูงเนาะถือว่า ห้อยกิน เขาเจ้ามาซ่อมก็เป็นมาโยงมาย่างแบบนี้แหละ <laughs> อืมอืม อีกมุมหนึ่ง เนี่ยแคมขนาดที่ว่าห้อยกินหมด พุ่น ตายหอยนี่ เบิ่งไปเบิ่งตัวอันที่ว่า ห้อยกินก่อน อืมทางหน้าเนาะ อืม เบิ่งทางนี้ แตกขาดหมด อันนี้แหละ แค่นี้แหละห้อยกิน มึงดู โอ้ยอยากกินแต่กินว่า อืม เบิ่งห้อย มาสูบยานี้ ห้อยช่วงฝนตกนี่มันแก้มเหล้าเนี่ย ดูดแล้วให้ <laughs> วางหมด ตาย เนื้ออีกตัวหนึ่ง อ้าว น่าละว่าห้อยกินแท้กินว่า แถวนี้แหละ แถวนี้แหละห้อยกินนะ เบิ่งซ่อมเที่ยวบ่เท่ากัน ออกบ่เท่ากันจุอื่นจนว่าแตกหมดแล้วนี่ห้ากะ ห้ากะออกเบิ่งดู โอ้ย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  หมดเลย กินถ้ากินว่าหอยนี่ศัตรูพืชนี่นะหอยเอ้ยหอยเบิ่งนี่มันไต่ไปแล้วเดี๋ยวนี้ไต่ไปละซอกกินข้าวแล้วหอยตัวนี้อ๋อเนาะเนาะเนาะ